สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเลื่อนเยอะก็จริงแต่คู่นี้น่าจะยังเตะกันอยู่
Okay.
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ ไอ เอ แปดแปดแปด สนใจร่วมสนุก แอดได้เลยที่ แอท เอ ไอ เอ แปดแปดแปด เที่ยงคืนครึ่งนะอันดับสิบหก ลีดส์ ยูไนเต็ดจะพบอันดับสี่ อาร์เซนอลไว้พวกแกลีดส์ยุงทองของมาเชโลเบลซ่าช่วงหลังฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินเกมล่าสุดเจอแมนซิตี้อัดไปเจ็ดเมล็ดเด็ดดวงใจห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะส่วนอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าตั้งแต่ปลดเปียร์เอมริกโอบามายองจากกัปตันทีมแล้ว drop เข้าไปเนี่ยฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆซะอย่างนั้นชนะสามแพ้สองจากห้าเกมหลังสุด head to head ไม่น่าเชื่อเว้ยห้านัดล่าสุดที่เจอกันอาร์เซนอลชนะไปสี่เสมอไปหนึ่ง ไม่เคยแพ้ลีดส์ยูไนเต็ดเลยโอ้โหเหลือเชื่อนะเจอกันทีไรนี้เสร็จอาร์เซนอลตลอดนะ ตัวผู้เล่นหน่อยแล้วกันลีดส์วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นชุดเดิมๆที่ลงเล่นอยู่เพราะตัวอื่นนี่ก็ไม่ไหวเนาะอีลานสเมสเย่เฝ้าเสาเนาะเดียโก้ยอเรนเตสโจดาลัสลุกเอลิงนะแล้วก็มีทางด้านของอดัมฟอร์ชอราฟินยาแดนเจมส์แจ็คแฮร์ริสันเป็นตัวหลักพวกนี้ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอารอนรัมสเดลเหนียวเหลือเกินเฝ้าเสาแนวรับก็เป็นชุดเดิมเลยทาเกฮิโร่โทมิยาสึเบนไวส์กาเบรียลมาเกาเยสแล้วก็เครันเทียนี่ตรงกลาง
Okay.
กาดิชาก้ากับโทมัสปาเตตัวรุกใช้บุกโยซาก้ามาตินโอเดกาแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะหน้าเป้าจะเป็นอเล็กซองลากาเซตและมีเอมิลสมิธโรรอสอดแทรกอีกหนึ่งคนโหตัวเยอะเหมือนกันนะคู่เนสซอนบุกไปที่เอลันโรดแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคเวอร์เวอร์เลยแต่ถ้าเสมอเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์จะชาไปแถบหนึ่งซึ่งเจ๊ดำดูแล้ว ไม่รู้สิอาร์เซนอลปิดประตูแพ้ในมุมเจ๊ดำนะ แต่ไม่มีอะไรแน่นอนหรอก เราซื้อมุมเสมอกับมุมชนะของไอ้ปืนใหญ่กันแล้วกันเพราะลีดช่วงหลังไม่ไหวจริงมาเชโลเบลซ่าเผลอๆเกมนี้แพ้อาจจะเด้งเลยก็ได้นะอาจารย์ปู่นะเพราะนั้นวันนี้หนึ่งประตูอาร์เซนอล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เจ๊ดำด้วยนะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะ YouTube เฉพาะวิเคราะห์บอลนี่ที่โอเคเจ๊ดำส่วนใน TikTok ถ่ายๆกันอยู่เห็นนะนะกด follow ให้ด้วยเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะอีหอยหลอดนะเอ้ามีความสุขสนุกกับฟุตบอลนะจ๊ะโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า